ไม่ได้ไถไม่ปวด
ไอ้เดี๋ยวดิ กระซิบใหม่ดิ
เฮ้ย หมดยังอ่ะ
ยังยัง
เฮ้ยกระซิบดิ
เหลืออีก
ประมาณ
หกเจ็ดคน
ห้าร้อย
ห้าคนนะ
ฮะห้าร้อย เอาร้อยหนึ่งก็ได้นะ
บัตรเมีย
ปั่นเมียมียึดหมดแล้ว
เอาเบอร์เมียมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย กูกลัวเหลือเกินนั่นไอ้เบียร์ผมโทรมาหลายเลยไอ้เบียร์โทรมาได้ไงวะ
เออ
เออมันได้โทรมาได้ไงผมงงว่ะ
เฮ้ยเรื่องจริง
แต่ผมรู้เหรอไม่โกหกหรอกแม่งโทรมาได้ยังไงวะ
ฮัลโหล
ยังไม่รับ
ยังไม่โทรเลย
โทรหาใครวะ
โทรครับขอโทษ
อย่าถ่ายวีดีโอพี่ก๊อฟมันมัน
ฮัลโหล
มันเป็นเป็นโอ้โหมันหลักฐานฉัน
อันอันขอตังค์กินเบียร์ ห้าร้อย ฮะ
ยิง
จริง
ยิง
เอาคุณด้วย
มีไฟไม่ใช่
บ้าเปล่า เดี๋ยว